แบบที่สองนะคะ เราจะ ถักโซ่ ทั้งหมด ห้าโซ่ นะคะ เริ่มควักไหม ถักโซ่ทั้งหมด ห้าครั้งค่ะ สาม สี่ ได้ห้าโซ่แล้ว เราจะเลื่อนห่วง ใน โซ่แรก ควักเลื่อนทั้งสองห่วง จะได้แบบนี้ เสร็จแล้ว เราจะ ถัก X ลงไปในห่วง เราจะถัก X ทั้งหมด สิบครั้ง ห่วงแรกนะคะ ให้ ทำเครื่องหมาย มาร์คเครื่องหมายไว้ก่อนนะคะ ครบสิบห่วง นะ เราจะได้ ลักษณะนี้ นะคะ การเริ่ม การเริ่มก้นหอย ด้วยการถักโซ่นะคะ ให้ ทุกคนดูความเหมาะสมของ โซ่นะคะว่าเราจะ ถัก โซ่กี่หลักเพื่อไม่ให้รูมันใหญ่จนเกินไป ถ้าใหญ่จนเกินไปมันก็ไม่สวย ถ้าเล็กจนเกินไป มันก็จะล้นนะคะ แล้วหลักมันจะขี่กัน นะคะ หลักมันจะเบียดกัน ทำให้ วงตัวนี้มันปูด นะคะ